การเปลี่ยนกรองแอร์ของรถยนต์ Honda Civic FB รุ่นปี สองพัน สิบสอง ถึง สองพันสิบหก นะครับ การเปลี่ยนกรองแอร์นี้ก็ไม่ยากนะครับ แค่เปิดเก๊ะออกมา แล้วเราก็กดคู่กันนะครับ แล้วก็ หลังจากที่ฝาเก๊ะออกแล้ว เราก็จะเห็นตัวนี้นะครับ
อ่า อาจารย์ครับตรงเนี้ยสิ่งที่เราต้องมีต้องใช้เครื่องมืออะไรไหมฮะ
เครื่องมือไม่ต้องใช้เลยครับ เครื่องมือไม่ต้องเลยครับแค่
คือผู้หญิงสามารถเปลี่ยนได้ไหมครับ
ผู้หญิงก็เปลี่ยนได้ครับนี่ครับ แค่ตัวนี้มันเราบีบแค่นั้นเอง เก๊ะมันก็จะหลุดออกมา แล้วก็ห้อยไว้อย่างนี้นะครับ ส่วนกรองแอร์ก็คืออันนี้ กรองแอร์ก็คืออันนี้วิธีวิธีแกะก็คือมันจะเป็นสลัก
อาจารย์ครับตรงนี้อ่า
ดูนะครับ มันจะเป็นตัวสลักแล้วเราแค่กดแค่นั้น กดสองข้าง เหมือนกันครับ ซ้ายขวากดก็ออกแล้ว แค่นี้ครับ
ว้าว
ฝามันก็จะแค่นี้ แล้วเวลาเราใส่เราก็แค่ เราก็แค่ใส่ไปให้มันเหมือนเดิม แล้วมันก็จะดังแป๊ก แต่ตอนนี้ผมไม่เห็นแล้ว นี่นะครับ แค่นี้แค่แค่บีบ
มันขึ้นอยู่กับความชำนาญเลยไหมฮะตรงนี้
ขึ้นขึ้นอยู่กับความชำนาญ เพราะว่าของเราก็ประมาณสักกรองแอร์นี้จะอยู่ได้ประมาณหมื่นโล ถ้าเปลี่ยนก่อนได้ก็ดีครับ
ครับเอ๊ะตอนนี้รถส้มตำมาต้องการอะไรไหมฮะ
อ่าตอนนี้ขอกรองอากาศ <laughs> เพราะมันร้อนมากอะขอกรองอากาศของส้มตำหน่อยฮะอันนี้ครับคืออันใหม่ อันนี้เป็นคาร์บอนนะครับ สั่งมาจากศูนย์ Honda นะฮะ
อาจารย์ครับตรงนี้ถ้าคาร์บอนกับธรรมดาเนี่ยหลายคนเขาจะสงสัยครับคือมันจะดูยังไงครับว่าเป็นคาร์บอนหรือแบบธรรมดาอะไรเงี้ยฮะ
คาร์บอนลักษณะของกรองแอร์ที่เป็นคาร์บอนนะครับ โดยโดยปกติแล้วอ่ะเขาจะทำเนื้อมาสี สีออกอ่าสีดำๆอย่างนี้เหมือนเขาเรียกว่าที่มันเป็นสีถ่านอ่ะ อ่า นั่นแหละ คาร์บอน แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกรองธรรมดาก็จะเป็นสีขาวล้วน แล้วก็คาร์บอนนี่จะช่วยในเรื่องดูดกลิ่น
กินแบบกินอับในรถหรืออะไรเวลาเราดูดบุหรี่นี่ช่วยได้ไหมครับ
ช่วยได้ครับ ช่วยได้
อืมแต่เป็นไส้กรองธรรมดาต่างกับคาร์บอนไหมฮะเรื่องการซับกลิ่น
ไส้ ถ้าเป็นไส้กรองธรรมดามันก็จะเป็นสีขาวๆอย่างนี้ปกติ
อ๋ออันนี้คือใช้งานมา
การกรองการกรองจริงๆแล้วมันก็ต่างกัน ถ้าเป็นคาร์บอนธรรมดานี่จะกรองและอ่าฝุ่นกรองฝุ่นได้ดีกว่า แต่ข้อดีของคาร์บอนคือกรองกลิ่นได้ด้วยได้ได้ดีกว่า แต่ผมก็ไม่มั่นใจว่า กรองกลิ่นกับกรอง อ่ากรองอ่าฝุ่น มันจะปริมาณไอ้มันจะมีประสิทธิภาพเท่ากันไหม แต่ผมก็คิดว่าน่าจะประสิทธิภาพไม่เท่ากัน ตัวธรรมดาน่าจะกรองฝุ่นได้ดีกว่า แต่กลิ่นอาจจะกรองสู้ของ อ่าคาร์บอนไม่ได้ นะครับ วิธีใส่นะครับ
เมื่อกี้ลืมดูด้วยฮะดึงตรงไหนออกมาก็ไม่รู้
เมื่อกี้เราดึงด้านนี้
อ่า
ก็แค่ดึงออกมาเฉยๆ นี่นะครับ ดึงออกมา ตัวใหม่เราก็ใส่ไปเหมือนเดิม ก็คือ เขาจะมีสัญลักษณ์บอกให้เอาฝั่งนี้ลง ส่วนหน้าหลัง มันใส่ข้างไหนก็ได้ จะข้างนี้ก็ได้ จะข้างนี้ก็ได้ แต่ข้างนี้ไม่ได้เพราะมันขวาง
อืมครับ
นะครับ ผมเป็นว่าใส่เป็นฝั่งนี้แล้วกันครับ แล้วก็ยัดเข้าไปง่ายๆครับ ง่ายๆนี่ครับ
ขึ้นอยู่กับความชำนาญเลยใช่ไหมฮะ
อันนี้ขึ้นอยู่กับความชำนาญ
อ๋อ
นี่ครับ
โอ
เสร็จแล้วครับ
้ ปิดยังไงนะครับปึ๊บอ่า
แล้วเราก็เอาฝามาปิด
สาธิตหน่อยครับ
วิธีเอาฝาปิดนี่ครับ มันจะเป็น ตัวล็อกอย่างนี้ เราก็แค่ ตั้งให้มันตรง แล้วก็กดเข้าไป นี่นะครับ มันก็แป๊กๆ เสร็จแล้วครับ แล้วก็เอากองเก่าไปทิ้ง กองมี กองนี่มี เขา อะไรนะ มีคุณภาพในระยะไม่เกินหมื่นโล แต่ถ้าเราเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยน ไม่ต้องซื้อแพงมากก็ได้ สัก สองพัน สามพัน ห้าพันโลไม่เกินก็เปลี่ยนก็ได้ เพราะตัวนี้ผมซื้อมาแค่ร้อยกว่าบาท เปลี่ยนบ่อยหน่อย
มีลายแทงไหมครับอาจารย์ครับ
ของร้านค้าเลยครับ
ครับผมจากเอ่อแอปไหนอะไรยังไงนะครับ
อันนี้ส่วน
เผื่อมีคนสนใจแล้วยังไม่ทราบ
ก็ คุณ ไม่ยากครับ F สำหรับ เอฟ ซี Civic FB อ่ะ เอ่อ search หาได้เลยครับ ทั้ง Lazada ทั้ง ทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee มีหมดครับ
อืม
ถ้าเกิดว่า save งบหน่อยก็ร้อยกว่าบาท สองร้อยกว่าบาทอยู่อย่างนี้ แต่ถ้าเกิดของแท้จากศูนย์ก็น่าจะห้าร้อยขึ้น แปดร้อยก็มีฮะ แต่ถามว่าการใช้งานก็คือ หนึ่งหมื่นโลไม่เกิน เพราะฉะนั้นก็ save งบไว้ดีกว่าครับ
ไม่ว่าเราจะซื้อตัวที่ถูกหรือแพงก็หนึ่งหมื่นโลไม่เกินใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แต่ผมแนะนำว่าถ้าจะซื้อตัวที่ถูกกว่า อย่าให้เกิน ห้าพัน โล
อืม
สักสองพัน โล สามพัน โล เราก็เปลี่ยนได้แล้วแค่ร้อยกว่าบาท หรือสองร้อย ห้าพัน ก็ได้ ห้าพัน โลก็ได้ นั่นแหละครับ แต่ถ้าเกิดว่าซื้อของแพงก็ คุณก็ซื้อเปลี่ยนตอนถ่ายน้ำมันเครื่อง มันจะได้จำได้ เพราะน้ำมันเครื่องก็หนึ่งหมื่นโล อ่ะ คุณซื้อไอ้นี่มาแพง เจ็ดแปดร้อย คุณก็เปลี่ยนตอนหนึ่งหมื่นโลพร้อมกับน้ำมันเครื่องมันจะได้ไม่ลืม นะครับ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็มี สิ่งที่จะมาบอกกล่าวบอกเล่ากันแค่นี้ สิ่งที่มีประโยชน์อะไร ก็ใครมีคำส่งคำถามอะไรก็แนะนำมาได้เลย ผมเดี๋ยวจะอ่านทุกข้อความทุกคอมเมนต์ คนรักรถอย่างผม บ๊ายบายครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ ว่าครั้งต่อไปผมจะชวนไปเปลี่ยนอะไร บายครับ